The Codex ในวันนี้จะเป็นข้อมูลของเทพ ผู้ตามตำนานที่ได้กลายมาเป็นตัวละครในจักรวาลของซูเปอร์ฮีโร่ ดี ซี ครับ ซึ่งก็คือ Sandman ภูตทรายที่คอยทำให้เหล่าเด็กๆหลับฝันดีด้วยทรายวิเศษของเขา แต่ก่อนที่เราจะไปรับชมเนื้อหาในส่วนนี้ผมก็ขอทุกท่านคนละหนึ่งไลค์ หรือถ้าใครไม่อยากพลาดคลิปใหม่ ก็สามารถกด Subscribe พร้อมกับกดกระดิ่งเอาไว้ได้ ถ้าใครพร้อมแล้ว เราก็ไปรับชมกันได้เลย บันทึกเล่มนี้จะพาคุณไปทำความรู้จักกับเหล่าตัวละครจากทั่วทุกสารทิศ ไม่ว่าจะเป็นเกม การ์ตูน ภาพยนตร์ หรือ fiction ต่างๆ นี่คือ The Codex บันทึกพิศวง ในตำนานยุคปัจจุบัน Sandman นั้นเป็นภูตแห่งความฝันที่จะคอยทำให้เหล่าเด็กๆทุกคนหลับฝันดีด้วยทรายพิเศษของเขาครับ ขจัดฝันร้ายออกไป แต่ในสมัยก่อน ย้อนกลับไปในช่วงต้นปีศตวรรษที่ สิบแปด Sandman ไม่ใช่แบบนั้นเลย แม้ต้นกำเนิดของ Sandman มันจะไม่มีระบุเอาไว้อย่างชัดเจนนะครับ แต่ที่แน่ๆ Sandman เป็นตัวตนที่มีอยู่ในตำนานเล่าขานในแถบสแกนดิเนเวีย ที่จะกลายมาเป็นเดนมาร์ก หรือเยอรมนีในช่วงเวลาต่อมา โดยดรมาเรียทาธา ศาสตราจารย์ภาควิชาเยอรมันศึกษา ตำนาน และวรรณกรรมเด็กที่มหาลัยฮาร์วาร์ดได้บอกไว้ว่า ฉันไม่คิดว่าเราจะสามารถตามรอย Sandman ไปได้ถึงเดนมาร์กหรือเยอรมนี ฉันค่อนข้างมั่นใจว่ามันจะมีตัวตนที่คล้ายกันอยู่ในวัฒนธรรมอื่นๆ เพราะสิ่งเหล่านี้ ตัวตนที่เป็นมิตรต่อเด็กมักมีคนไม่ดีอยู่เบื้องหลังเสมอ ใครจะรู้ว่า Sandman มันถูกสร้างขึ้นมาเพื่ออะไร Sandman นั้นไม่ได้ถูกพบว่ามีการบันทึกลงไปในหน้ากระดาษครั้งแรกในช่วงศตวรรษที่ สิบแปด ในพจนานุกรมภาษาเยอรมัน ซึ่งมันเป็นสำนวนที่ว่า The Sandman Come หรือ Sandman กำลังมา มันเป็นสำนวนที่ใช้เป็นกุศโลบายในการหลอกเหล่าเด็กๆที่ง่วงให้ไปนอน แต่ว่าในปี หนึ่งแปดหนึ่งหก ถึง หนึ่งแปดหนึ่งแปด สื่อที่มีการใช้ Sandman เป็นตัวละครหลักก็ได้ถือกำเนิดขึ้นมา เป็นการนำผู้ที่เป็นมิตรต่อเด็กมาปรับเปลี่ยนให้กลายเป็นสิ่งที่อยู่ตรงกันข้าม The Sandman เป็นเรื่องสั้นแนวจิตวิทยาสยองขวัญ Psychological Horror ที่ถูกแต่งขึ้นโดย Earl Theodor Amadeus Hoffmann หรือ อี ที เอ Hoffman โดย The Sandman นั้น เล่าเรื่องราวของพยาบาลคนหนึ่งที่ได้เล่าถึงการมีอยู่ของสัตว์ประหลาดลึกลับ ที่ชอบปาทรายใส่ดวงตาของเหล่าเด็กๆที่ไม่ยอมนอน ทำให้ดวงตาของพวกเขาหลุดออกมาจากเบ้า จากนั้นก็นำดวงตาทั้งคู่เก็บใส่ถุง ก่อนที่จะกลับไปยังรังของมันที่อยู่บนด้านมืดของดวงจันทร์ ซึ่งต่อมาเรื่องสั้น The Sandman เรื่องนี้ก็ได้เป็นเนื้อหาที่มีความสำคัญอย่างมากในวงการจิตวิทยา ส่วนหนึ่งอาจเป็นเพราะว่าเรื่องสั้น The Sandman ได้ถูกกล่าวถึงอย่างมากในเรียงความ The Uncanny ของซิกมันด์ ฟรอยด์ ซึ่งคำว่า Uncanny นั้นมันคือความรู้สึกขนลุกเมื่อเราได้เห็นสิ่งที่คุ้นเคยแต่ก็แตกต่างออกไป โดยฮอฟแมนได้ถูกฟรอยด์ยกให้เป็นปรมาจารย์ของความรู้สึกแปลกประหลาดนี้ในวงการวรรณกรรมเลยทีเดียวครับ ซึ่งต่อมาในปี หนึ่งแปดสี่หนึ่ง แซนแมนก็ได้กลับมาปรากฏตัวอีกครั้งในนิทานของฮันส์คริสเตียนแอดิสันชื่อโอเลลูคอย ซึ่งมันควรจะเป็นนิทานสำหรับเด็กครับ แต่ว่าตัวโอเลลูคอยภายในเรื่อง ก็ได้ทำให้เหล่าเด็กๆเนี่ยรู้จักความตายและเรื่องเพศด้วยเช่นกัน อย่างไรก็ตาม ตัวของอดิสันผู้แต่งก็ไม่เคยบอกนะครับว่าโอเลลูคอยคือแซนแมน เพียงแต่แซนแมนนั้น มันเป็นชื่อแปลภาษาอังกฤษของโอเลลูคอยเท่านั้นเอง ซึ่งภายในตอนจบของนิทานเรื่องโอเลลูคอย มันปรากฏว่าภูตแห่งความฝันมันดันมีสองตน แถมยังมีชื่อที่เหมือนกันอีกต่างหาก ตนหนึ่งนำพาความฝัน ส่วนอีกตนหนึ่งนำพาความตาย ซึ่งทั้งหมดทั้งมวลนั้นมันก็ทำให้เราได้เห็นว่าแซนแมน มันเป็นกุศโลบายของคนโบราณที่จะทำให้เหล่าเด็กๆเนี่ยเข้านอนตรงต่อเวลา หรือแม้กระทั่งเป็นการทำให้เด็กๆเนี่ยพร้อมเผชิญสิ่งที่ลำบากในภายภาคหน้า เพราะฉะนั้นผมบอกเลยว่าแซนแมนเป็นมากกว่าที่คุณคิด มันเป็นตัวตนที่เหมาะจะอยู่ในตำนานปรัมปรา มากกว่าที่จะอยู่ในนิทานของเด็กครับ ต่อมาในปี หนึ่งเก้าแปดเก้า แซนแมนก็ได้กลับมาโลดแล่นอยู่ในโลกของฮีโร่อีกครั้งครับ ในฐานะภูตเทพหรือตัวตนของความฝัน จากเดิมที่แซนแมนเป็นเพียงแค่คนธรรมดาคนหนึ่งที่ใช้ชื่อแซนแมนเนื่องจากพลังของเขามีความเกี่ยวข้องกับความฝันเท่านั้นเอง แต่ว่าเนื่องจากส่วนตัวแล้วผมไม่ค่อยสันทัดเรื่องจักรวาลของฮีโร่สักเท่าไหร่นักนะครับ เพราะงั้นผมขอไม่ลงลึกในส่วนนี้ก็แล้วกันครับ แซนแมน มันเป็นหนังสือการ์ตูน นิยายภาพที่ได้จับเอาตัวละครแซนแมนมาตีความใหม่ โดยได้คุณนีลเกแมนเป็นคนเขียนเรื่องราวทั้งหมดให้ ซึ่งแซนแมนในเวอร์ชันนี้ เขาคือ Dream ตัวตนแห่งความฝัน ผู้เป็นหนึ่งในเจ็ดพี่น้อง The Endless กลุ่มสิ่งมีชีวิตที่มีตัวตนมาตั้งแต่จุดเริ่มต้นของกาลเวลา โดยกลุ่ม The Endless จะถือว่าเป็นครอบครัวเดียวกันครับ โดยแต่ละคนก็จะมีลำดับอาวุโส และสัญลักษณ์ที่แตกต่างกันออกไป คนแรกคือ Destiny ตัวตนแห่งโชคชะตา สัญลักษณ์ของเขาคือหนังสือที่บันทึกเรื่องราวต่างๆของจักรวาลเอาไว้ คนที่สองคือ Death ตัวตนแห่งความตาย สัญลักษณ์ของเธอคือสร้อยคออัง คนที่สามคือ Dream ตัวตนแห่งความฝัน สัญลักษณ์ของเขาคือหมวกเกราะ คนที่สี่คือ Destruction ตัวตนแห่งการทำลายล้าง สัญลักษณ์ของเขาคือดาบ คนที่ห้าคือ Desire ตัวตนแห่งความต้องการ สัญลักษณ์ของเธอหรือเขาคือหัวใจแก้ว คนที่หกคือ Despair ตัวตนแห่งความสิ้นหวัง สัญลักษณ์ของเธอคือแหวนที่มีตะขอติดอยู่ และคนที่เจ็ดคือ Delirium ตัวตนแห่งความสับสน สัญลักษณ์ของเธอคือสีที่อยู่ด้านหลัง ตัวตนทั้งเจ็ดนี้เป็นกระบวนการที่เกิดขึ้นมาพร้อมๆกับคำว่าธรรมชาติครับ ไม่มีพวกเขาก็ไม่มีธรรมชาติ และไม่มีธรรมชาติก็ไม่มีพวกเขา พวกเขาเป็นรูปแบบ เป็นความคิด อย่างตอนที่สิ่งมีชีวิตตัวแรกได้ตายลง เดธก็ได้ถือกำเนิดขึ้นมา หรือตอนที่สิ่งมีชีวิตสามารถฝันหรือจินตนาการได้ Dream ก็ได้เกิดขึ้นมาครับ โดยเนื่องจาก Dream นั้นเขามีอายุมาอย่างยาวนานมากนะครับ เขาจึงเป็นที่รู้จักในหลากหลายชื่อในหลากหลายวัฒนธรรม เป็นตัวตนที่มีอยู่ในตำนานต่างๆของทุกๆเผ่าพันธุ์ ไม่ว่าจะอยู่ตรงหลืบไหนของจักรวาลก็ตาม โดยชื่อของ Dream ที่มนุษย์คุ้นเคยและรู้จักมากที่สุดก็คือชื่อของเทพแห่งความฝันครับ Morpheus ซึ่ง Sandman มันได้ว่าถึงเรื่องราวของ Dream ตัวตนแห่งความฝันที่ถูกโรเดริกเบอร์เจสหัวหน้าลัทธิกลุ่ม Order of Ancient Mystery คุมขังด้วยความบังเอิญ เนื่องจากความตั้งใจเดิมของเบอร์เจสคือการคุมขังเดธพี่สาวของเขา แต่เนื่องด้วยความผิดพลาดของพิธีกรรมมาเลยทำให้ Dream เนี่ยถูกอัญเชิญมาแทน ซึ่งในตอนที่ Dream ได้ปรากฏตัวต่อหน้า Order of Ancient Mystery เขาก็ได้มาพร้อมกับสิ่งของ สาม อย่างครับที่มีพลังของเขาบรรจุเอาไว้อยู่ อย่างแรกคือหมวกที่ Dream ได้สร้างขึ้นมาจากกระดูกสันหลังของเทพที่ได้ตายไปเมื่อหลายพันล้านปีก่อน อย่างที่สองคือถุงใส่ทรายวิเศษ ที่ทรายภายในนั้นสามารถทำให้สิ่งมีชีวิตฝันได้ตามความต้องการ และอย่างที่สามอย่างสุดท้ายก็คือ Dream Stone อัญมณีแห่งความฝันที่สามารถดลบันดาลให้จินตนาการของผู้ใช้มาปรากฏในโลกแห่งความจริงได้ ในตอนที่ Dream ได้ถูกพามายังโลกมนุษย์ Dream เขาได้สวมหมวกของเขาพร้อมกับชุดคลุมสีดำทมิฬที่สามารถเปลี่ยนไปได้ตามความต้องการ บางครั้งมีลาย บางครั้งไม่มี และภายใต้หน้ากากของเขา Dream ได้ถูกบรรยายไว้ว่า เขาเป็นคนที่มีรูปร่างสูงใหญ่แต่ผอม ผิวสีขาวซีดเหมือนกับกระดูก ผมสีดำพร้อมกับประกายดวงดาวบนจุดบริเวณที่เป็นดวงตา แต่ทว่านั่นก็เป็นเพียงแค่รูปลักษณ์ที่มนุษย์ส่วนใหญ่คิดว่าเขาเป็นแบบนี้เท่านั้นครับ เพราะจริงๆแล้วรูปลักษณ์ของ Endless ไม่มีตายตัว อย่าง Dream ที่บางครั้งเขาก็ถูกเห็นเป็นแมวดำยักษ์ คนญี่ปุ่น เทพที่มีหัวเป็นแมว สุนัขจิ้งจอก หรือเทพที่เป็นหัวกะโหลกไฟตามความเชื่อของชาวดาวอังคาร นิยาย Sandman ของ Neil Gaiman นั้นมันมี เจ็ดสิบห้า เล่มด้วยกันครับ โดยมันจะแบ่งออกเป็น สิบ part ด้วยกัน คือ Prelude and Nocturnes The Doll's House Dream County Season of Mist A Game of You Fables and Reflections Believe Sleeps World's End The Kindly Ones และ The Wake พร้อมกับภาคพิเศษอื่นๆที่จะตามมาในภายหลัง ซึ่งเมื่อเทียบกับหนังสือการ์ตูนเรื่องอื่นๆในค่าย Vertigo Sandman นั้นก็ถือได้ว่าประสบความสำเร็จมากเลยทีเดียวครับ จนมีโปรเจกต์ที่จะนำ Sandman สู่จอเงินเลยทีเดียว แต่เนื่องด้วย Sandman นั้น มันไม่ใช่หนังสือการ์ตูนธรรมดาธรรมดาที่เข้าใจได้ง่ายสักเท่าไหร่ มันไม่ใช่แอคชั่น หากแต่ไปสืบสวนแก้ปมปริศนา ตัวหนังสือไม่ได้โฟกัสไปที่ Dream แต่โฟกัสไปที่ปัญหาที่เกิดขึ้น หลังจากที่ Dream หรือความฝันได้หายไปจากทุกสิ่งทุกอย่าง และ Dream ก็ต้องหาหนทางในการแก้ปัญหาที่เกิดขึ้นเหล่านั้น ตัวเรื่อง Sandman มีการเล่าสลับไปมาอยู่เยอะครับ เพราะฉะนั้นการจะบีบอัดทุกอย่างให้ไปอยู่ในภาพยนตร์ความยาวไม่เกิน สองถึงสอง ชั่วโมงครึ่งเนี่ยมันคงเป็นไปไม่ได้ และถึงเป็นไปได้ มันก็ไม่ได้ขึ้นอยู่กับคุณนีลเกแมนครับว่าเขาจะสร้างได้หรือเปล่า ซึ่งตลอด สามสิบ ปีที่ผ่านมา บทภาพยนตร์บทซีรีส์ของ Sandman ก็ได้ถูกล่มถูกพับเก็บไปแล้วหลายต่อหลายครั้งด้วยกัน จนในปี สองพันสิบเก้า Netflix ก็สามารถคว้าสิทธิ์การสร้างมาได้ ภายใน Sandman แบบนิยายภาพ Dream เขาได้ถูกโรเดริกเนี่ยจับขังภายในห้องใต้ดินของเขานานถึง เจ็ดสิบ ปีครับ แต่ฉบับ Netflix นีล เกแมนเนี่ยเขาก็อยากให้โลกของ Sandman ดำเนินอยู่ในยุคปัจจุบัน เขาจึงได้ทำการเพิ่มปรับเปลี่ยนให้เป็น หนึ่งร้อย ปีแทน เหมือนสิ่งที่นิวเคยบอกไว้ว่า ตัวหนังสือนั้นเป็นแม่แบบ เป็นต้นแบบที่ถ้าทำได้ก็ควรจะทำให้เหมือน แต่ถ้าหากทำไม่ได้ก็ไม่ควรจะฝืน โดยภายในซีรีส์ Sandman ของทาง Netflix จะเป็นเนื้อหาภายในภาค Prelude and Nocturne แล้วก็ The Doll's House ซึ่งหลังจากนี้จะมีการเปิดเผยเนื้อหาบางส่วนในซีรีส์ Sandman ของทาง Netflix นะครับ เพราะฉะนั้นใครที่ยังไม่ได้ดูเนี่ย ผมก็ขอให้ทุกท่านปิดคลิปนี้ไปก่อนได้เลย ในจักรวาล โลกจริงคือโลกที่มนุษย์เชื่อว่ามันคือทุกสิ่งทุกอย่างสำหรับพวกเขา หารู้ไหม โลกจริง หรือโลกแห่งการตื่นของมวลมนุษย์ มันกลับมีรูปร่างเกิดขึ้นได้ด้วยความฝันของพวกเขา Dream แห่ง The Endless หรือที่รู้จักกันในชื่อ Morpheus เจ้าแห่งความฝัน เขาได้ออกตามล่าหนึ่งในผลงานนอกข้อของเขา มันคือฝันร้ายที่มีหน้าที่เปิดโปงตัวตนที่แท้จริงของมนุษย์ The Corinthian Morpheus ได้นำสิ่งของสามอย่างของเขาติดตัวไปด้วยในการออกล่าครั้งนี้ หมวกแห่งความฝันที่เขามักจะสวมเวลาออกศึก ถุงที่เต็มไปด้วยทรายวิเศษ และอัญมณีแห่งความฝันที่บรรจุพลังส่วนหนึ่งของเขาเอาไว้ ซึ่งสิ่งของทั้งสามสิ่งนี้ มันเป็นทั้งสัญลักษณ์ของเขา พลังของเขา และเครื่องยศของเขาในอาณาจักรของเหล่าเทพตนต่างๆ แต่ว่าด้วยความบังเอิญ ระหว่างที่ Morpheus ได้ออกตามล่าคอรินเทียนในโลกแห่งการตื่น เขาก็ได้ถูกจองจำโดยนักเวทตอกต่อยคนหนึ่งชื่อโรเดริกเบอร์เจส มันเป็นเวลากว่า หนึ่งร้อย ปี เบอร์เจสและลูกของเขาได้คุมขังดรีมเอาไว้ ปล้นเขาทำให้เขาหมดพลัง รวมถึงทำให้ The Dreaming อาณาจักรแห่งความฝันของ Morpheus ต้องพังทลาย เฉกเช่นเดียวกับโลกจริงอันมีค่าของพวกมนุษย์เองก็เช่นกัน แต่ว่า มนุษย์ก็ไม่อาจจองจำตัวตนที่สูงยิ่งกว่าเทพไว้ได้ตลอด หากดรีมไม่สามารถหนีไปได้ เขาก็จะรอ รอจนกว่าคนที่คุมขังเขาจะประมาท รอจนกว่าคนที่คุมขังเขาจะตาย ซึ่งเมื่อ Morpheus สามารถหลุดจากการจองจำนี้ไปได้ แน่นอนครับเขาล้างแค้นผู้จองจำเขาอย่างสาสม จากนั้นจึงได้ออกตามหาสัญลักษณ์ทั้งสามของเขากลับคืนมา ซึ่งในตอนที่ Morpheus โดนคุมขัง ในตอนนั้นสิ่งของสามอย่างที่โรเดริกได้เอาไปจากเขา ได้ถูกขโมยไปอีกทอดหนึ่ง โดยเอเทลภรรยาลับๆของโรเดริกเอง ซึ่งเธอกำลังตั้งท้องอยู่ด้วย เอเทลเธอได้แลกเปลี่ยนหมวกกับถุงทรายเพื่อชีวิตใหม่ในอเมริกา โดยเธอยังเก็บ Dream Stone เอาไว้เพื่อทำให้ความฝันของเธอเป็นจริง ซึ่งเมื่อดรีมกลายเป็นอิสระ โครินเทียนก็มาหาเธอในทันที เพื่อขอความร่วมมือในการช่วยสังหารดรีม แต่เอเทลเธอก็ปฏิเสธ เพราะในตอนนี้ของทั้งสามอย่างนั้นไม่ได้อยู่ที่เธอ เธอได้นำหมวกไปแลกกับเครื่องรางคุมภัย นำถุงทรายไปขาย และตอนนี้ Dream Stone ก็อยู่กับจอลูกของเธอ ซึ่งเธอเองก็ไม่รู้ว่าจอซ่อนมันไว้ที่ไหน โครินเทียนทราบดีว่าเอเทลโกหก เขาจึงจะสังหารเธอครับ แต่ก็ได้โดนเครื่องรางไล่ไปเสียก่อน Morpheus ได้ออกตามหาเครื่องมือทั้งสามของเขา โดยอย่างแรกที่เขาได้ไปนำกลับคืนมาก็คือถุงทรายวิเศษ ที่ตอนนี้มันได้อยู่กับโจฮานาคอนสแตนไทน์นักเวทหญิงชาวอังกฤษ แต่เมื่อไปถึง Morpheus กับโจฮานาก็ได้ทราบว่าถุงทรายมันอยู่กับเรเชลแฟนเก่าของเธอ ที่ตอนนี้เธอได้ใช้มันจนเสพติดหวนคืนอยู่กับความฝันที่ไม่เคยเกิดขึ้นจริงทำให้ร่างกายของเธอในตอนนี้เป็นเหมือนกับศพที่ยังคงมีชีวิต ซึ่งเมื่อ Morpheus ได้ถุงทรายกลับมาแล้ว ในตอนแรกเขาก็จะจากไปในทันที ทิ้งให้เธอตายด้วยความเจ็บปวดเกินกว่าจะบรรยาย แต่ก็ด้วยคำพูดของโจฮานา มันได้ทำให้ Morpheus เปลี่ยนใจ และปล่อยให้เรเชลจากไปอย่างสงบ อย่างที่สองที่ Morpheus ได้ไปนำกลับคืนมาก็คือหมวกแห่งความฝัน ที่เขาได้สร้างมันขึ้นมาจากกระดูกสันหลังของเทพศัตรูเมื่อหลายพันล้านปีก่อน แต่เนื่องจากเอเทลได้แลกหมวกใบนี้กับเครื่องรางคุ้มภัย มันเลยทำให้ตอนนี้หมวกแห่งความฝันของ Morpheus ได้ตกเป็นของปีศาจตนหนึ่งในนรก โดยเมื่อ Morpheus ได้มาถึง เขาก็ได้ขอความร่วมมือกับลูซิเฟอร์มอร์นิ่งสตาร์เจ้าแห่งนรก แต่ทว่าลูซิเฟอร์ก็ไม่สามารถรู้ได้เช่นกันว่าปีศาจตนไหนเป็นคนเอาหมวกของ Morpheus ไป นอกจากจะต้องไล่ถามปีศาจนับพันล้านไปทีละตน แต่ในเมื่อ Morpheus เขาได้ถุงทรายกลับคืนมาแล้ว เขาจึงได้ใช้ทรายในการนำปีศาจที่มีหมวกของเขามาหา และทำการท้าดวลด้วยบทกลอน ซึ่งสุดท้าย Morpheus ก็สามารถชนะมาได้ ด้วยความหวังในนรก และอย่างสุดท้ายที่ Morpheus ได้นำกลับคืนมาก็คือ Dream Stone ทับทิมที่บรรจุพลังของเขาไว้ภายใน ภายในหนังสือการ์ตูน Dream ได้ทราบที่อยู่ของอัญมณีแห่งความฝันจากชาวดาวอังคารครับ Martian Manhunter แต่ว่าภายในซีรีส์หลังจากที่ Morpheus ได้สวมหมวกของเขา เขาก็ทราบตำแหน่งที่อยู่ของอัญมณีในทันที ซึ่งณปัจจุบันมันได้ถูกเก็บอยู่ในโกดังเก็บของที่เมฮิล แต่เนื่องจากตัวอัญมณีไม่ได้ถูกดัดแปลงโดยจอห์นลูกของเอเทล มันจึงทำให้ Morpheus ไม่สามารถใช้งานได้ และโดนพลังในอัญมณีสวนกลับ มิหนำซ้ำยังดูดพลังส่วนหนึ่งของเขาไปอีก ทำให้ Morpheus ต้องสลบไป ซึ่งย้อนกลับไปก่อนหน้านี้ ในตอนที่เอเทลได้ทราบเรื่องราวทุกอย่างจากโครินเทียน เธอจึงได้รีบมาหาลูกของเธอที่โรงพยาบาลครับ และได้มอบเครื่องรางคุ้มภัยให้กับเขา ทำให้จอสามารถหลบหนีออกมาจากโรงพยาบาลได้ แต่มันก็ได้ทำให้เธอเสียชีวิตด้วยเช่นกัน เนื่องจากเครื่องรางชิ้นนี้เป็นสิ่งที่ทำให้เธอมีชีวิตยาวนานถึง หนึ่งร้อยสิบสอง ปี จอห์นเขาได้ใช้เครื่องรางนี้หนีออกจากโรงพยาบาลครับ และมุ่งหน้าไปหา Dream Stone ในตอนที่จอห์นได้สัมผัสกับอัญมณีแห่งความฝันอีกครั้ง เขาก็ทราบได้ทันทีว่ามันทรงพลังมากขึ้น ก่อนที่เขาจะจากไป เพื่อใช้พลังแห่งความฝันนี้ สร้างโลกในอุดมคติของเขาให้เกิดขึ้นมา โลกที่ทุกคนซื่อสัตย์ต่อกัน เป็นโลกที่ไม่มีคำโกหกอีกต่อไป จากปากของนิวเกแมน เหตุการณ์ที่จอห์นเขาได้ใช้พลังของอัญมณีแห่งความฝันในการดลบันดาลสร้างโลกขึ้นมาใหม่นั้น มันเป็นเหตุการณ์ที่ dark มากที่สุดเท่าที่เขาเคยเขียนมาเลยก็ว่าได้ครับ ซึ่งเหตุการณ์นี้มันเป็นที่รู้จักกันในชื่อโศกนาฏกรรม ยี่สิบสี่ ชั่วโมง หลังจากที่จอห์นได้อัญมณีกลับคืนมา เขาก็ได้ไปที่ร้านดินเนอร์แห่งหนึ่งครับที่เปิดตลอดทั้งวัน ซึ่งที่นั่นเขาได้สวมบทบาทเป็นพระเจ้า ควบคุมจิตใจของผู้คนภายในร้านให้ไม่สามารถออกไปได้ เริ่มจากทำให้ทุกคนพูดสิ่งที่เก็บกดเอาไว้ในใจออกมา กับคนรัก กับเพื่อน กับคนที่แอบชอบ กับคนแปลกหน้า เด็กเสิร์ฟแม่ไม้ที่อยากเป็นนักเขียน คู่รักที่เบื้องหน้าแสน perfect แต่เบื้องหลังกลับเต็มไปด้วยบาดแผล ความผิดพลาดที่ทำให้ความสัมพันธ์ต้องจบลง การเริ่มต้นชีวิตใหม่ของคนที่ไม่กล้าแม้แต่จะฝัน เริ่มจากอะไรเล็กๆน้อยๆ ลงลึกไปเรื่อยๆ เรื่องอาหาร เรื่องความสัมพันธ์ เรื่องความรู้สึก และรสนิยม ชายที่ต้องไดเอทลดความอ้วนตามความต้องการของภรรยา ภรรยาที่ชีวิตเซ็กไม่ได้ดีเพราะสามีไม่ได้เรื่อง ความเป็นห่วงจอมปลอมที่หวังให้คนรักโดนรถชนตาย หรือพ่อครัวที่เด็กเสิร์ฟแอบชอบมักจะไปมีอะไรกับลูกชายของเธอเสมอ วิปลาสมากขึ้นเรื่อยๆ พลังของความฝันนี้มันได้ทำให้มนุษย์ปลดปล่อยตัวตนที่แท้จริงออกมา ขณะที่จอห์นได้ใช้อัญมณีในการทำให้ผู้คนภายในร้านมีเซ็กกัน จอห์นก็ได้นำไอศครีมมานั่งกินอย่างสบายใจ และเมื่อเวลาผ่านไปสักพัก เขาจึงได้คืนสติให้ทุกคน ทำให้พวกเขาเห็นว่าแท้จริงแล้วพวกเขาเป็นคนยังไง แต่มันแน่นอนครับทุกคนปฏิเสธ พวกเขาไม่ได้เป็นคนทำ จอห์นเขาคิดว่าการโกหกมันคือความทรมาน แต่ในเมื่อทุกคนชอบโกหก ชอบทรมานตัวเอง ก็จงเป็นเช่นนั้น จอห์นได้ใช้พลังของอัญมณีดลบันดาลให้ทุกคนทรมานตัวเอง เผามือ ตอกตะปู สับนิ้วและกรีดข้อมือ หรือแม้กระทั่งปาดคอตัวเองตาย จนเมื่อทุกคนภายในร้านเหลือเพียงแต่เขา Morpheus ก็ได้มาถึงเพื่อนำอัญมณีกลับคืนไป จอห์นเขาจึงได้ทำลายอัญมณีนั้นครับ เพื่อหวังสังหารดรีมไปพร้อมๆกัน แต่การกระทำนั้น มันก็ได้ทำให้พลังที่ถูกเก็บเอาไว้ในอัญมณีถูกปลดปล่อยออกมา ทำให้ Morpheus ทรงพลังขึ้นอย่างมหาศาล เขาในตอนนี้สามารถสังหารจอห์นได้แบบง่ายๆ แต่เขาก็ไม่ทำ Morpheus ทราบว่าการที่อัญมณีตกมาอยู่ในมือของจอห์นนั้นมันไม่ใช่ความผิดของเขา และสิ่งที่จอห์นต้องการ โลกที่ไร้ซึ่งคำโกหก มันก็เป็นผลพวงจากคำโกหกของแม่ของเขาเท่านั้น Morpheus ได้พาจอห์นกลับไปยังโรงพยาบาลของเขาครับ และปล่อยให้เขาหลับพร้อมกับฝันต่อไป จอห์นดีในฉบับของ Netflix นั้นโรคจิตน้อยกว่าฉบับหนังสือการ์ตูนมากเลยครับ และเหตุการณ์ twenty-four hours ใน Netflix เนี่ย เนื่องจากข้อจำกัดหลายๆอย่างนะครับ มันก็เลยโหดไม่เท่าแบบในหนังสือการ์ตูน คือในแบบนิยายภาพเนี่ย จอห์นมีลักษณะเป็นโรคจิตไปเลยนะครับ เหตุผลที่เขาได้สร้างโศกนาฏกรรมครั้งนี้ขึ้น มันมีเพียงแค่เพราะว่าเขาทำได้ ก็แค่นั้นครับ แต่ว่าจอห์นดีใน Netflix เนี่ย มันออกแนวโรคจิตที่มีอุดมการณ์นะครับ มีเป้าหมายซึ่งส่วนตัวแล้วผมคิดว่ามันน่ากลัวน้อยกว่า แต่ผมก็ชอบทั้งสองแบบเลย ซึ่งเมื่อ Morpheus ได้สัญลักษณ์ทั้ง สาม กลับมาแล้ว นั่นมันก็จะเป็นตอนจบของ part Prelude and Nocturne ครับ และเริ่มต้น part The Doll's House ซึ่งภาพรวมของ The Doll's House เนี่ย มันเป็นช่วงที่ Dream จะต้องรับมือกับสิ่งที่เรียกว่า Dream Vortex มนุษย์ที่มีพลังความฝันทรงพลังมากจนสามารถทำให้อาณาจักรความฝัน The Dreaming ของ Morpheus และกำแพงกั้นระหว่างโลกแห่งความฝันและโลกแห่งการตื่นต้องพังทลายได้เลย โดยในตอนจบของ part นี้ Dream หรือ Morpheus เนี่ยเขาก็สามารถจัดการกับ Vortex พร้อมๆกับ Corinthian ได้ครับ และเขาก็ได้ทราบอีกว่าเหตุการณ์ที่เขาถูกขังที่บ้านเบอร์เจสกับการกำเนิดของตัวตน Dream Vortex ทุกอย่างมันเป็นฝีมือของสองพี่น้องฝาแฝด Desire แล้วก็ Despair ครับ The Sandman มันไม่ใช่แค่เรื่องราวของ Dream แห่ง The Endless ครับที่ต้องคอยไปนั่งแก้ปัญหาสิ่งที่เกิดขึ้นหลังจากที่เขาโดนจองจำแต่มันเป็นเรื่องราวการเติบโตของ Dream ด้วยเช่นกันครับ ในแต่ละปัญหาที่ Dream ได้เจอมันก็ได้ทำให้เขาเติบโตขึ้นเข้าใจมนุษย์มากขึ้นและที่สำคัญก็คือเข้าใจตัวเองมากขึ้น ในตอนแรกเราจะได้เห็นว่า Dream นั้นเขาให้ความสำคัญกับมนุษย์ในด้านของหน้าที่เท่านั้น แต่เมื่อเวลาผ่านไปเขาก็เริ่มเปลี่ยนครับเริ่มยอมรับสิ่งที่ตัวเองเคยทำพลาด เริ่มยอมรับสิ่งที่ตัวเองได้ขาดไปพร้อมกลับไปแก้ไขและปล่อยวาง ส่วนตัวแล้ว Sandman ของ Netflix นั้นผมชอบมากครับ แม้ในช่วงหลังเนี่ยมันจะเอื่อยๆนิดนึงนะครับตามความเข้าใจของผมแล้วช่วงนั้นเนี่ยมีการยืดอยู่เหมือนกัน แต่โดยรวมแล้ว Sandman จะเป็นอีกหนึ่งซีรีส์ในดวงใจของผมเลย นั่นก็เป็นเรื่องราวทั้งหมดของ Sandman Dream หรือ Morpheus นะครับเนื่องจากผมเนี่ยไม่ค่อยสันทัดในวงการฮีโร่สักเท่าไหร่ไม่ว่าจะค่ายน้ำเงินหรือค่ายแดงก็ตามเนี่ยเพราะงั้นถ้าผมผิดพลาดตรงไหนเนี่ยผมก็ต้องขอโทษด้วยนะครับและที่เสียงมันฟังดูแหบๆเนี่ยก็คือตอนนี้ผมค่อนข้างที่จะเจ็บคอเล็กน้อยนะครับอันนี้ก็ต้องขอโทษด้วยเช่นกัน ใครที่ชอบคลิปแนวนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วย ส่วนถ้าใครท่านใดมีตัวละครในดวงใจอยากให้ผมทำสรุปข้อมูลสไตล์ The Codex ก็สามารถคอมเมนต์ไว้ที่ด้านล่างได้และผมขอขอบคุณสมาชิกทุกท่านที่สนับสนุนเข้ามา สำหรับวันนี้ The Codex ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ
There is no life I know to compare with pure imagination. Living there, you'll be free if you truly wish to be.